คลิปนี้นะครับเราจะมาคุยเกี่ยวกับตัวของ iPhone สิบห้า Series ทุกรุ่นหลังจากที่ได้ลองใช้งานมานะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับเพื่อนๆแบบไหน เฮ้ยจะซื้อตัวนี้ให้กับตัวเองดีหรือเปล่านะครับผมมาฟังคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจกันนะครับทุกคน
Araree Case เคส iPhone สิบห้า Series คุณภาพจากประเทศเกาหลีสไตล์มินิมอล เน้นคุณภาพภายใต้สโลแกน A Rare Experience ที่สร้างประสบการณ์แบบพิเศษพิเศษให้ผู้ใช้ด้วยเคสวัสดุพรีเมียมทุกชิ้น และแฝงฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย เช่นขอบเคสที่ยกสูงปกป้องหน้าจอ เลนส์กล้อง เสริมมุมเคสเพื่อป้องกันการกระแทกจากการตกหล่นรวมถึงผิวสัมผัสเคสให้ความรู้สึกนุ่มละมุน รู้สึกได้ถึงความพรีเมียม Aero Frame เคสดีไซน์สุดหรู รองรับ MagSafe แข็งแรงทนต่อรอยขีดข่วน เนื้อเคสเนี่ยเป็นแบบ matte ไม่เป็นรอยนิ้วมือด้วยนะครับ และยังมีสีให้เลือกความ luxury เข้ากับเราได้อีก สี่ สีนะครับผม Clear Matte Black Matte Dark Green และก็ Plum Grey นะครับ ใครอยากได้สไตล์แบบมินิมอลเรียบๆ แต่เน้นคุณภาพนะครับ สามารถกดลิงก์ที่ใต้คำอธิบายได้เลย และมีส่วนลดให้สูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์
ถือว่าได้เป็นคลิปที่หลายๆ คนก็รอจากอาตี๋รีวิวเหมือนกันนะครับผมว่าอยากจะได้มุมมองจาก พี่ตี๋ไอที่ได้ลองใช้ iPhone สิบห้า มานะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วแต่ละรุ่นแต่ละตัวเนี่ยเออในความคิดเห็นพี่ตี๋ไอมันน่าจะเหมาะกับใครบ้างอ่ะในคลิปนี้ก็เลยมาประกอบการตัดสินใจให้ใครหลาย ๆ คนแล้วกัน อย่างแรกต้องพูดถึง iPhone สิบห้า ก่อนหน้านี้แล้วกันนะครับผมหลังจากเปิดตัวมาก็โดนกระแสหลาย ๆ คนที่ได้รับของกันไปแล้ว เฮ้ย เปิดไปเครื่องค้างบ้างนู่นนี่นั่นย้ายข้อมูลไม่ได้บ้าง อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเฮ้ยช่วงแรกก็แอบจะมีด่าในใจเหมือนกันว่า เฮ้ย Apple ของราคาตั้งหลายหมื่นนะฮะทำไมไม่เตรียมความพร้อมให้กับผู้ใช้ตรงนั้นไปนะหลายคนก็เป็นหรือว่าหลายคนไม่เป็นโดยเฉพาะตี๋ไอนะ ได้รู้ข่าวหรือว่าอัปเดตให้เพื่อนๆก่อนแล้วว่าการจะย้ายข้อมูลให้มันไม่ค้างนะครับหรือว่าการเปิดเครื่องครั้งแรกต้องทำอะไรยังไงก่อนเพื่อให้มันไม่ค้างอะนะนั่นคือการอัปเดต iOS เจ็ดจุดศูนย์จุดสามจุดสอง อะไรต่างๆให้มันเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดกันไปก่อนเพื่อในการจะอัปเดตแล้วมันจะไม่ค้างนะครับผมแต่ Apple จริงๆ Apple มันควรจะทำมาตั้งแต่แรกนะเออก็ต้องเข้าใจหน่อย แต่ก็ทำคลิปออกมาบอกบอกไว้ก่อนแล้ว หลายคนก็ทำแล้วก็ผ่านหรือว่าหลายคนทำแล้วก็อาจจะยังคงเจอปัญหาอยู่อันนี้ซึ่งต้องไปคุยกับ Apple อีกทีนึงแล้วกันนะฮะแต่ไม่เกี่ยวเด้อ <laughs> ไม่ไม่ใช่เราก็ทำเต็มที่ในฐานะสื่อที่เราทำได้แล้วนะแต่คลิปนี้ในคลิปนี้คิดว่าถ้าใครที่เข้ามาดูนะครับก็น่าจะตัดสินใจเทใจมาในฝั่งของ iPhone สิบห้า ประมาณนึงแล้วล่ะถึงจะเข้ามาดูคลิปนี้ได้ แต่ก็อาจจะยังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะต้องซื้อรุ่นไหนดีให้มันเหมาะกับเรา เพราะว่าแต่ละตัวราคามันก็นั่นแหละนะ iPhone ก็หลัก สามหมื่น อัพขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะครับก็น่าจะต้องซื้อที่มันเหมาะกับตัวเอง แล้วก็ใช้คุ้มค่ามากที่สุดนั่นเองอ่ะไปเริ่มเลย ในตัวของ iPhone สิบห้า รอบนี้นะครับก็มีอยู่ สี่ รุ่นเหมือนกันเหมือนเดิมเลยนะก็คือ สิบห้า ธรรมดา สิบห้า plus นะสิบห้า Pro แล้วก็ สิบห้า Pro Max ซึ่งยังไม่มี Ultra โผล่เข้ามาณตอนนี้นะฮะอันเนี้ยขอแบ่งจำแนกเป็น สอง ฝั่งก่อนแล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆน่าจะเหมาะกับใครซึ่งอยากจะเจาะของ iPhone สิบห้า ก่อนแล้วกันนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าเว้ย iPhone สิบห้า นะฮะไม่ค่อยได้รับความ นิยมสักเท่าไหร่ จริงๆมันก็หมดตลอดตลอดนะ ซึ่ง iPhone สิบห้า สิบห้า Plus เนี่ยนะฮะ มันน่าจะเหมาะกับใคร อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าอาตี๋รีวิวนะครับ ไม่ได้ซื้อตัวของ สิบห้า Plus มาเพราะรู้สึกว่ามันก็มีความคล้ายคลึงกับตัว สิบห้า มากๆ แค่ขนาดหน้าจอที่ต่างกัน แค่นั้นเอง ประสบการณ์โดยรวมมันก็น่าจะคล้ายๆกัน อาจจะอยู่ที่แบตอึดเล็กๆน้อยๆเนาะ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยคือรุ่นนี้มันมีการปรับเปลี่ยนนะครับในแง่ของดีไซน์มาเล็กๆน้อยๆจากตัว สิบสอง ถึง สิบสี่ นะครับที่ขอบเนี่ยมันจะมีความมนขึ้น บางคนอาจจะเห็นว่าพี่มันก็ดูเป็นขอบเหลี่ยมปกตินะครับแต่ถ้าได้ลองไปจับไปถือไปใช้งานดูแล้วนะจะรู้สึกได้ถึงความ comfort ต่อมือเรามากนะฮะเอาดูแบบ soft กับมือเรามากเลยคือจับถือแล้วมันดูสบายมากขึ้นจากปกติถ้าใครไปลองจับ สิบสอง หรือถึง สิบสี่ มาเนี่ยมันจะมีความคมของขอบอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะจนตอนแรกที่ สิบสอง โผล่มาเขาบอกขอบบาดมือขอบบาดมือนะแต่อันเนี้ยในตัว สิบห้า เนี่ยขอบมันลดความคมลงไปเยอะมากๆแล้วมันก็รู้สึกจับถนัดใช้งานง่ายมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับแต่อยู่ที่ขนาดอีกทีนึงนะเพราะว่า สิบห้า ธรรมดานะครับผมเขาเป็นขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้วส่วน สิบห้า plus นะครับผมเขาเป็นขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วอันนี้ขอยกตัวแทนในฝั่งของ สิบห้า Pro Max เข้ามาจับมาถือเพราะว่าลักษณะการจับถือเนี่ยมันจะคล้ายๆกันความใหญ่ความแรงต่างมันจะคล้ายๆกันเนาะประมาณนี้นะครับอันเนี้ยอย่างแรกคือด่านแรกเลยที่หลายๆคนจะต้องเลือกอยู่ว่าตัวเองชอบหน้าจอเล็กหรือว่าชอบหน้าจอใหญ่จะไป สิบห้า หรือ สิบห้า plus นี้คือด่านแรกเลยนะนะครับบางคนชอบหน้าจอใหญ่ดูเต็มตาดูวิดีโอได้การจับถือก็ถือว่าไม่ได้หนักมากอะไรเงี้ยเพราะว่าบางคนก็รับไหวกับความใหญ่ของ หกจุดเจ็ด นิ้วอยู่แล้วหรือบางคนชอบเล็กๆก็อาจจะเทใจมาเป็น สิบห้า อันนี้ก็อยู่ที่ด่านแรกเลยนะครับว่าจะเลือกแบบไหนอีกหนึ่งจุดนะครับที่น่าจะเป็นตัวตัดสินว่าจะเลือก iPhone สิบห้า ดีไหมนะครับนั่นก็คือเรื่องของสีเออรอบนี้นะครับด้วยการที่ Apple เนี่ยมีการลงสีด้านหลังนะครับผมแบบใหม่ให้กับ iPhone สิบห้า รุ่นธรรมดากับรุ่น Plus นะมีการใส่สีลงไปกระจกด้านหลังเลยทำให้มันดูขุ่นขึ้นนะครับทำให้มันดูออกเป็นแบบพาสเทลพาสเทลมากยิ่งขึ้นถ้าใครที่ชอบสีสันที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ดูน่ารักดูพาสเทลดูมินิมอลมากยิ่งขึ้นก็อาจจะต้องเทใจมาในฝั่งของ iPhone สิบห้า กับ สิบห้า Plus เพราะแน่นอนตัว Pro เราอาจจะเห็นได้ชัดว่าเขาจะเป็นไทเทเนียมที่ดูเข้มดูขรึมยกไปอีกหนึ่งระดับขึ้นไปเลยซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลหลักๆที่เฮ้ยผู้หญิงอาจจะชอบในตัวของ iPhone สิบห้า สิบห้า Plus มากขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะปีนี้ iPhone สิบห้า สิบห้า Plus เนี่ยทำสีออกมาได้ดูดีแล้วก็โอเค มากๆ และอีกหนึ่งจุดนะครับผมที่ iPhone สิบห้า แล้วก็ สิบห้า Plus เนี่ย เฮ้ย มีการปรับเปลี่ยนแล้วน่าจะมัดใจเพื่อนๆ ในการที่จะมาซื้อ สิบห้า กับ สิบห้า Plus มากยิ่งขึ้นนะคือเรื่องของการได้ Dynamic Island ทุกคน นี่ สิ่งนี้นะครับ หลายคนโหยหามาตั้งแต่ iPhone สิบสี่ แล้ว และ iPhone สิบสี่ รุ่นธรรมดา รุ่น Plus เนี่ย ดันไม่มีมา อันนี้น่าจะเป็นจุดชูที่ทำให้หลายคนอยากจะได้ และที่สำคัญงบไม่ต้องเกิน สี่หมื่น ขึ้นไปจากเมื่อก่อนนะครับ ถ้าใครอยากได้ Dynamic Island มาใช้งานต้องเป็นตัว สิบสี่ Pro สิบสี่ Pro Max ที่นู่นฮะ สี่หมื่น อัพ แต่ตอนนี้นะครับ ในราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เริ่มต้นในตัวของรุ่นธรรมดานะ ก็ถือว่าได้ตัว Dynamic Island มาใช้งาน มันมันคือกิมมิคเสริมความน่ารักอะเนาะ น่าจะตกใครหลายๆคนที่มีงบประมาณไม่เกิน สี่หมื่น แล้วก็มาใช้ iPhone สิบห้า หรือว่า สิบห้า Plus ตรงนี้เข้าไปนะครับผมกับการได้ Dynamic Island ตรงนี้นะฮะ ขยับมาในแง่ของความเร็วความแรงนะครับใน iPhone สิบห้า กับ สิบห้า Plus เนี่ย เอาจริงนะคือเขาใช้ชิปตัวเดียวกันเลยคือ เอ สิบหก Bionic ซึ่ง เอ สิบหก Bionic ตรงนี้หลายคนน่าจะเคยได้ยินว่ามันอยู่ในตัวของ iPhone สิบสี่ Pro สิบสี่ Pro Max เขาหยิบตัวนั้นแหละมายัดให้กับรุ่นธรรมดากับรุ่น Plus ซึ่งถามว่าทั้ง สอง รุ่นจากที่ลองใช้ iPhone สิบสี่ กับ สิบสี่ Plus มาเนี่ยรุ่นธรรมดากับรุ่น Plus แทบจะแตกต่างกันในแง่ของคะแนนมันจะต่างกันประมาณไม่เกินหลักร้อยนะครับไม่เกินหลักร้อยเลยถือว่ามันพอๆกันเลยเพราะว่าการวัดค่าแต่ละแต่ละค่ามันก็สวิงขึ้นลงขึ้นลงประมาณร้อยหนึ่งนะครับไม่เกินร้อยหนึ่งอยู่ละความเร็วความแรงเรื่องของชิปมันถือว่าเท่ากันถ้าสองตัวนี้จะเลือกก็คือเรื่องแค่แค่หน้าจอแค่นั้นเองความเร็วความแรงมันเหมือนกันเลยแทบจะไม่แตกต่างกันเยอะเลยด้วยซ้ำนะครับในตัวของธรรมดาแต่ถามว่าถ้าเอาไปใช้งานโซเชียลบางคนบอกอุ้ยตัวธรรมดาได้ชิปรุ่นเก่ามันจะใช้งานโอเคหรือเปล่านะครับเออมันจะเหมาะกับผมไหมผมเออต้องการความเร็วความแรงนะเฮ้ยไอ้หนุ่มอยากจะบอกเลยนะชิป เอ สิบหก เนี่ยมันเคยเป็นอดีตตัวท็อปนะเฮ้ยมันยังคงเร็วคงแรงตอบโจทย์กับการใช้งานณปัจจุบันนี้อยู่แล้วนะครับหลังจากที่ได้ลองเอาไปเล่นเกมมาหรือว่าเอาไปดูหนังฟังเพลงมาเล่นโซเชียลมาบอกเลยว่าตัวนี้กริปอยู่แล้วบางจุดอาจจะยังมีปัญหาในเรื่องของบั๊กเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็พอเข้าใจช่วงแรกที่เปิดตัวมาเนี่ยซอฟต์แวร์ต่างๆมันก็ต้องเรียนรู้เสริมเติมกันไปและ Apple ก็ออกแบบหรือว่าออกซอฟต์แวร์ออกมาแก้ไขตลอดตลอดทุกเดือนอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นในแง่ของบั๊กอะไรเงี้ยอาจจะมีอยู่ตลอดตลอดนั่นแหละนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมือถือเครื่องไหนก็ตามมันจะมีบั๊กอยู่เสมอนะครับผมอืมอันนี้ต้องบอกเลยไม่มีมือถือเครื่องไหนไม่ perfect ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ iPhone สิบห้า กับ สิบห้า Plus นะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาก็คือเรื่องของ Type C นะฮะจากเดิมถ้าเป็นรุ่นก่อนอันนี้จริง Type C เขายกเซตมาตั้งแต่ สิบห้า อยู่แล้วเนาะแต่ สิบห้า สิบห้า Plus เนี่ยมันเป็น Type C ที่มันไม่ได้เหมือนกับ สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max กันดินะฮะเพราะว่าเป็น Type C ที่อาจจะมีการลดสเปคลงมานิดนึงเป็น Type C สองจุดศูนย์ นะครับที่ส่งความเร็วนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ เมกะบิต per second อันนี้หลายคนน่าจะได้ยินคำนี้มาระยะหนึ่งแล้วเหมือนกัน และถามว่า สี่ร้ ร้อยแปดสิบ เมกะบิต per second ตรงนี้มันเร็วแรงขนาดไหน มันก็เทียบเท่ากับการส่งข้อมูลของสาย Lightning นั่นแหละนะฮะซึ่งถามว่ามันดูช้าขนาดนั้นไหม มันก็ไม่ได้ช้านะ และที่สำคัญคือมันใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้น เราเอาตัวแฟลชไดรฟ์ Type C มาเสียบได้เลย รวมไปถึงในตัวของ เอส เอส ดี นะฮะ มาเสียบใช้งานส่งข้อมูลส่งไฟล์อะไรต่างๆ ก็สามารถทำได้ง่ายๆไปเลยนะครับ ถึงแม้ว่าความเร็วมันจะไม่ได้เร็วเท่ากับตัวของ สิบ จิกอะไรอย่างตัวของ Pro อยู่แล้วนะครับ บางคนน่ะทั้งถามกันไหมว่าในชีวิตของเรานะครับ สมมุตินะเราเป็นคนใช้งานทั่วๆไปอ่ะโอเคมันมี Type C ก็ดีต่อนู่นนี่นั่นได้ความเร็ว สี่ร้อยแปดสิบ เมกะบิต per second เราได้มีโอกาสใช้มันบ้างหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้ว่าบางคนนะ มี Type C มาก็เอามาแค่ชาร์จอย่างเดียว บางคนบอก อุ้ยพี่ Type C มันก็ชาร์จให้ AirPods ได้สิ หรือว่าอะไรต่างๆ จะเอาไปชาร์จให้ AirPods จริงๆเหรอ นอกจากจะแบบฉุกเฉินฉุกเฉินจริงๆอ่ะนะฮะ แต่ถือว่าได้ Type C มา มันก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่า เฮ้ย iPhone สิบห้า ก็พัฒนาขึ้นไปอีกขั้นแล้วนะ ตามหลังในฝั่งของเอ่อหลายๆเจ้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ กับอีกหนึ่งจุดนะครับที่รู้สึกว่า iPhone สิบห้า รอบนี้ก็มีการพัฒนาขึ้นมาและทำให้ใครที่ชอบถ่ายรูป เออ น่าจะขยับมาเอาตัว iPhone สิบห้า ก็น่าจะเพียงพอ เพราะว่าอะไรบางคนอ่ะในฝั่งของ Pro มันก็จะดูระดับสูงไปเดี๋ยวเราค่อยคุยกันทีหนึ่งนะครับ แต่จริงๆแล้วตัว สิบห้า สิบห้า Plus เนี่ย มันก็มีความโปรของมันเรียบร้อยแล้วนะครับผม เนื่องจาก หนึ่ง ได้เซ็นเซอร์ในตัวกล้องหลักมาอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้าน สามารถใช้ฟีเจอร์นะครับในการถ่ายภาพหลักออกมาเป็น ยี่สิบสี่ ล้านนะถ่ายภาพตัวของ JPEG ที่ออกมาเป็น สี่สิบแปด ล้านได้แล้วนะฮะใช้เต็มความละเอียดไปเลย รวมไปถึงนะครับบางคนที่บอกว่าเฮ้ยตัวของ สิบห้า เนี่ยมันมีแค่ สอง เลนส์นะ มันซูมไม่ค่อยได้ รอบนี้นะครับด้วยความที่ สี่สิบแปด ล้านมันใหญ่นะเขาสามารถที่จะมาทำหลายๆอย่างเพื่อในการ crop แล้วก็ได้รูปที่ยังคงคมชัดต่างๆนะกลายเป็นสามารถซูมได้ซะอย่างนั้น เออ อาจจะเป็นซูมที่แบบโอเค มันเป็นดิจิตอลแหละ แต่ก็ถามว่ามันซูมได้ไหม มันซูมแล้วมันจะยังคงชัดมากกว่ารุ่นธรรมดาของปีก่อนๆแล้วกันนะครับ และถามว่าใช้งานจริงได้ไหม สามารถใช้งานจริงๆได้เลย ดีไซน์โทนภาพต่างๆ ออกมาก็ถือว่าอาจจะต่างจากปีก่อนๆนิดนึง เพราะว่าตรงนี้จะออกโทนชมพู โทนส้มๆกว่าปีก่อนๆเล็กน้อย แต่ถามว่า work ไหมในการใช้งานเอาไปต่อแต่งต่ออะไรต่างๆเงี้ย เชื่อว่าเอาไปแต่งต่อแล้วยังไงมันก็ยังสวยๆอยู่แล้ว รวมไปถึงตรงนี้เนี่ยมันส่งผลกับการใช้งานในเรื่องของวิดีโอตามมาด้วยนะครับ วิดีโอก็อ่ะมีความคมชัด มีความเก็บรายละเอียดต่างๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เรื่องของการกันสั่น เรื่องของการโฟกัส รอบนี้เนี่ยก็มีการพัฒนาตามมาอีกเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่กะเอามาใช้ถ่ายรูปในชีวิตประจำวัน ถ่ายรูปคาเฟ่ ถ่ายรูปแฟนนะครับ หรือว่าจะออกไปเที่ยวเนี่ย จริงๆ แค่ตัว สิบห้า ธรรมดากับ สิบห้า Plus เนี่ย ในชีวิตประจำวันจริงๆแล้วนะ มันถือว่าเพียงพอแล้วนะ ตอนแรกอ่ะ บางคนมีพิจารณาในเรื่องของตัวธรรมดากับตัว Plus เพราะว่ามันไม่สามารถซูมได้ และซูมมันไม่ชัด แต่รอบนี้เนี่ยเขาเสริมเติมให้ สิบห้า ธรรมดา สิบห้า Plus เนี่ยมันสามารถที่จะซูมได้แล้วการซูมนั้นมันก็ยังคงชัด แล้วก็สามารถปรับไปใช้ในตัวของ Portrait อะไรต่างๆได้ดีขึ้นด้วย องค์รวมในแง่ของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอคนที่ต้องการแค่ ใช้ในชีวิตประจำวัน สิบห้า สิบห้า plus ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ แต่นะฮะถึงแม้ว่าที่เล่าไปมันก็ดูเป็นเป็นเป็นข้อดีหลาย ๆ อย่าง แต่มีอยู่หนึ่งจุดที่ในยุคสมัยนี้นะครับจะเป็นข้อที่พิจารณานิดนึงแล้วกันใน iPhone สิบห้า กับ สิบห้า Plus นะครับ คือน้องเนี่ยยังได้จอที่เป็นแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์อยู่ อันเนี้ยต้องพูดเทียบเคียงถึงเจ้าอื่นเลยนะว่า เฮ้ย ในราคาแค่หลักหมื่นกว่าๆเขาไป เก้าสิบ กันแล้ว สองหมื่น นิด ๆ เขาไป หนึ่งร้อยยี่สิบ กันแล้ว ที่ iPhone นะฮะ รุ่นธรรมดายังได้ หกสิบ เฮิร์ตซ์กันอยู่เลย มันเลยกลายเป็นว่าคนที่ใช้ Android ที่เป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะฮะ กลับมาแล้วจะกระโดดมาใช้ iPhone อย่าง สิบห้า สิบห้า Plus เนี่ย มันจะรู้สึกถึงความตะหงิดตาอาจจะดู เฮ้ย สิบห้า แม่งแหลกว่ะอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็ต้องมีจุดหนึ่งที่พิจารณาแต่ในแง่ของความสว่างนะ ในแง่ของความคมชัดอะไรต่างๆ อันนี้ต้องยอมรับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ เพราะว่าจริงๆเขาก็ได้ได้จอจากผู้ผลิตที่ผลิตจอที่สวยที่สุดในโลกมาช่วยอยู่แล้วนะ <laughs> เราก็รู้กัน มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าตังหงิดใจนิดหน่อยในแง่ของการได้แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะ ต้องพิจารณานิดนึงสำหรับคนที่ใช้ Android รุ่นแบบสูงๆ เฮิร์ตซ์สูงๆมาแล้วนะครับผม และถ้าให้เลือกระหว่าง สิบห้า กับ สิบห้า Plus ตี๋ไอจะเลือกอันไหนนะฮะ แล้วถ้ามีงบอยู่ที่ สี่หมื่น อยู่แล้ว ไม่เกิน สี่หมื่น อยู่แล้ว แน่นอนฮะ เลือก สิบห้า Plus เพราะว่าก่อนหน้านี้ใช้ สิบสี่ Plus มาปุ๊บ ก็เลยรู้สึกว่าหน้าจอใหญ่ขึ้น มันไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้น แล้วมือเราก็ถือว่าจับได้นะครับผมสบายมากแลกกับหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น ดูหนังได้เต็มตาเล่นเกมได้ฟินมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับ ถ้ามีงบไหวถึง สามหมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่น อะไรต่างขึ้นมา สิบห้า Plus ได้เลยก็ดีนะครับ เออ ลืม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 เจาะในเลขในแง่ของความจุเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะครับผมว่าเออจะเลือกความจุแบบไหนดีนะฮะมองกันนิดนึงว่าถ้าเรานะครับผมเป็นคนที่ใช้งานทั่วไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกตัวเริ่มต้นก็ถือว่าเพียงพอนะ แต่ถ้าใครที่มีเกมเล่นเกมสายเกมมากยิ่งขึ้นอย่าง ที ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกมันก็เริ่มจะไม่พอละนะฮะอย่างเกม Genshin เกมเดียวก็กินปลาไปเท่าไหร่ละมี Call of Duty เสริมไปด้วยก็หลัก แปดสิบ จิกแล้วไม่พอแล้วนะ หลายคนก็น่าจะเริ่มรู้ตัวเองแล้วล่ะว่าเฮ้ยฉันเหมาะกับตัวธรรมดาตัว plus หรือเปล่านะฮะในฝั่งของ iPhone สิบห้า หรือจะขยับเข้ามาฟังในฝั่งของนี่ตัว Pro นะฮะถึงคิวตัว Pro แล้วล่ะหลายคนก็อยากจะรู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉันเนี่ยเหมาะกับตัว Pro Pro แบบไหน Pro ธรรมดาหรือว่า Pro Max นะครับอ่ะมีของจริงให้จับแล้วก็ได้ลองใช้กันมาแล้วทั้ง สอง ขนาด ในตัวของ iPhone สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max แน่นอนตัวเนี้ยเด่นๆเลยคือล่าสุดได้วัสดุแบบใหม่ก็คือไทเทเนียม หลังจากที่ได้ลองจับใช้งานบอกเลยว่าเป็น iPhone ตระกูล Pro ที่เบามาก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 กับความเป็นตัว Pro ปกติถ้าใครเคยใช้ตัว Pro ตัวตัวเก่าหนัก ตัวใหม่คือเบาเบามาก เมื่อก่อนชอบใช้ตัว หกจุดหนึ่ง ด้วยความเป็นโอ๊ยตัว Pro แค่เล็กๆก็พอไม่อยากถือหนัก รอบนี้อาจจะมีความคิดที่ เฮ้ย ในขนาดที่ใหญ่ขึ้นแต่น้ำหนักยังคงพอๆเดิมอาจจะเทใจมาในฝั่งของ สิบห้า Pro Max มากขึ้นนะครับผมอันนี้ต้องต้องพิจารณาเสริมขึ้นไป นอกจากน้ำหนักที่มันเบานะครับผมด้วยความที่มันเป็นไทเทเนียมเนาะอันเนี้ยแอ บตังหงิดใจเล็กน้อยตั้งแต่ตอนที่ซื้อมาละ ถ้าเราลองมองดีๆ อันเนี้ยถ้าใครฟังที่ไอได้ลองพูดถึง สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max มาตลอดตลอดนะครับ จะรู้ว่า เฮ้ย ไทเทเนียมที่มาอยู่ด้านข้างตัว Pro รอบนี้เนี่ย โอเค ด้วยความเบาก็จริง ด้วยความแข็งแกร่งทนทานอะไรก็ว่ากันไปนะ แต่พอดูผ่านๆเนี่ย มันรู้สึกถึงความเป็นอลูมิเนียมยังไงก็ไม่รู้ ถ้าโดนอ่ะหยิบขึ้นมาอย่างเงี้ย บางคนบอกเฮ้ยนี่มัน iPhone Pro ที่ใช้อลูมิเนียมหรือเปล่านะฮะ มองผ่านๆฟิวเลยนะ มันเหมือนอลูมิเนียม มันดูความใกล้เคียงกับอลูมิเนียมมากๆนะครับผม จนแบบว่าไอเนี้ยตัวสี blue ตัวนี้ที่ไอไปเทียบกับสี Pacific Blue อ่ะ มันมีความใกล้เคียงกันมากเลย จนรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยด้วยความที่วัสดุไทเทเนียมมันดูแข็งแกร่งมันดูเสริมขึ้นมา แต่ข้อแตกต่างระยะห่างความแตกต่างระหว่างรุ่นธรรมดากับตัว Pro เนี่ยมันเริ่มลดลง ถ้าใครสังเกตดีๆนะครับ เอาสี่สามสี่ตัวเนี้ยมันเรียงกันปุ๊บอะด้านข้างมันดูดูด้านๆเหมือนกันหมดเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อพิจารณาหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่ไทเทเนียมอาจจะมีความละม้ายคล้ายกับตัวอลูมิเนียมบ้างถ้าใครใช้แบบเปลือยๆ กับจุดหนึ่งที่เรื่องของรอยนิ้วมือนะฮะจากที่ได้ลองใช้งานมารอยนิ้วมือมันมีขึ้นจริงๆนะครับที่ขอบตัวเครื่องกับตัวของการเป็นไทเทเนียมตรงนี้นะแต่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 ปุ๊บขึ้นเลยขึ้นเลยนะฮะขึ้นเลยขึ้นเลยเฮ้ย <laughs> นะวิธีช่วยให้ไม่ขึ้นรอยตรงนี้คือแน่นอนมันเช็ดบ่อยๆ ถ้าใครใช้เครื่องเปลือย หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับผมก็หาเคสมาใส่ซะ ซึ่งถ้าการใส่เคสเข้าไปนะครับมันก็แน่นอนจะช่วยในแง่ของความแข็งแรงทนทานการป้องกันต่างๆรวมไปถึงดีไซน์ที่สวยงาม และก็ลดพวกรอยนิ้วมือที่อยู่บนไทเทเนียม แต่บางคนก็บอกพี่เราจะซื้อไทเทเนียมมาทำไมไม่โชว์ ก็อาจจะซื้อเป็นพวกเคสใสอะไรเสริมไปนะครับเพื่อโชว์ความเป็นไทเทเนียมก็ได้ ขยับเข้ามาในแง่ของประสิทธิภาพกันบ้าง ทั้งสองตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างในรุ่นของมันเองไหม แล้วก็มันแตกต่างจากรุ่นธรรมดามากน้อยขนาดไหนนะครับ แน่นอนคนที่อยากจะได้ตัว Pro น่าจะพอรู้มาแล้วล่ะว่าในตัว Pro เนี่ยเขาได้ชิปที่ชื่อว่า เอ สิบเจ็ด Pro ซึ่งเป็นคำว่า Pro ครั้งแรกที่อยู่ในชิปของ Apple นะครับซึ่ง Apple เขาชูมาเลยนะว่าชิปเราจะเร็วจะแรงมากๆ เน้นเล่นเกมมากยิ่งขึ้น สามารถจะเล่นเกมอย่าง high ๆที่เอ่อ port เข้ามาอยู่ใน iPhone อย่างตัว Resident Evil เสริมเข้าไปได้ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดได้ลองเล่นนะ แต่ต้องรู้ดูทีว่าได้เล่นจริงๆแล้วเป็นยังไงนะครับ แต่จากที่ได้ลองใช้งานทั่วไปกันมา บอกเลยว่ายังไง iPhone ก็คือ iPhone น่ะนะฮะชิปมันจริงๆแค่แค่ สิบห้า ธรรมดามันก็เร็วอยู่แล้วนะครับในแง่ของเอ่อการใช้งานโซเชียลที่มันไม่ได้ไม่ได้รีบประสิทธิภาพอะไรเยอะมากอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้เห็นผลถึงความต่างขนาดนั้น แต่ในแง่ของคะแนนคะแนนโอเคมันห่างกับตัวเอ่อสิบห้า ประมาณหนึ่งอยู่แล้วล่ะนะครับซึ่งถ้าใครที่จะซื้อไปแล้วใช้เห็นผลจริงๆนะต้องดึงประสิทธิภาพมันออกมาแบบจัดเต็มเลย เอาไปทำอะไรตัดต่อวิดีโอให้มันจบขอ production ใหญ่ๆ หรือเล่นเกมที่มันต้องดึงประสิทธิภาพให้สูงที่สุดอย่าง Genshin Impact แบบปรับสุดทุกอย่าง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์โอเค อันนี้แหละเราได้ใช้มันเต็มที่นะฮะ แต่สำหรับบางคนที่ เฮ้ย Genshin Impact ก็ปรับแค่ หกสิบ ก็พอ ปรับภาพกลางเน้นอะไรเงี้ยรุ่น สิบห้า รุ่น สิบห้า Plus จริงๆตรงนั้นก็ทำได้แต่ถ้าใครอยากจัดสุด Extreme เต็ม stream เลยยังไงก็ต้องเป็นตัว สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max นะฮะในแง่ของการเล่นเกมเท่านั้นนะหนึ่งจุดนะครับที่น่าจะเป็นตัวเลือกแบ่งอย่างชัดเจนและก็ สิบห้า ได้พูดก่อนอันนี้ไปแล้วก็คือเรื่องของหน้าจออันนี้ก็คือสำคัญมากๆเลยคือหน้าจอของตัว Pro นะ สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max เขาได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ อันนี้แหละถ้าใครที่ติดความเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์จาก Android มาหรือว่าติด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์จากรุ่นเก่าๆมาอย่าง สิบสาม Pro สิบสี่ Pro ยังไงยังไงบอกเลยว่าต้องขยับขึ้นมาเป็นตัว Pro ของปีนี้ไม่รุ่นใดก็รุ่นหนึ่งเพราะว่าทีมงานอย่างตีอาร์มเนี่ยเขาใช้ตัวหน้าจอใหญ่มาก่อนแล้วก็มีการใช้ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาก่อนรวมไปถึงน้องในออฟฟิศอีกคนหนึ่งนะใช้ Android ที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาก่อนยังไงก็ขอกระโดดขึ้นมาเป็นตัว Pro ที่มันมี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันไม่ยอมลงไปใช้ตัวรุ่นธรรมดากับรุ่น Plus เลยนะเหตุเพราะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นี่แหละนะครับต้องพิจารณาตัวเองว่า I love หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์หรือเปล่าเลือกเลยแล้วกันว่าจะเป็นธรรมดาหรือว่า Pro กับ Pro Max ตรงนี้ขึ้นมานะครับกับอีกหนึ่งจุดที่หลายคนกำลังลังเลอยู่ว่าตัว Pro กับรุ่นธรรมดาเนี่ยจะเอาอันไหนดีก็คือเรื่องของกล้องถ่ายรูปนะครับอันนี้ขอยกมุมมองในความเป็นเอ่อ creator หรือว่าเป็นคนที่ทำอยู่ใน production ต้องเอาเพื่อนๆว่าเลยแล้วกันอย่างที่บอกถ้าพูดไปในสิบห้าก็คือถ้าเป็นคนธรรมดาที่ใช้งานทั่วๆไปจริงๆสิบห้า สิบห้า plus มันเพียงพอต่อการถ่ายรูปถ่ายชีวิตในประจำวันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าใครที่ขยับขึ้นมาเป็นตัว Pro กับ Pro Max ตรงนี้แน่นอนการถ่ายในชีวิตประจำวันครอบคลุมอยู่แล้วล่ะนะฮะสี่สิบแปดล้านนู่นนี่นั่นเสริมขึ้นมาแต่มันจะยกอีกระดับหนึ่งนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาคือในเรื่องของการเอาไปทำเป็น production บางคนใช้ iPhone นะครับในการถ่ายละครคุณธรรมถ่าย vlog ถ่ายหนังสั้นมันยกระดับคือมันมีสามเลนส์ที่มันสามารถใช้ได้เต็มความละเอียดจริงๆในแต่ละเลนส์ที่มันให้มาในฝั่งของ สิบห้า มันยังมีการเอาเซ็นเซอร์ สี่สิบแปด ล้านเนี่ยไป crop เข้ามาเนาะแต่ตอนนี้ทั้ง Wide Ultra Wide Tele เต็มความละเอียดของเขาได้เลยเพราะฉะนั้นมันจะมีความยืดหยุ่นในการเอาไปใช้งานต่อที่แตกต่างกันประมาณหนึ่ง แล้วเขาก็จะมีในฝั่งของปรับเลนนะอันนี้ก็ได้เหมือนกันปรับเลนนะฮะในฝั่งของการถ่ายแบบ ProRes ProRAW แบบ สี่สิบแปด ล้าน ProRes ก็มีแบบ Log นะครับผมไว้สามารถไปตกแต่งสีเติมสีกันเองได้นะครับผมมันก็เสริมจะต้องใส่ตัวของ เอส เอส ดี เติมเข้ามานะครับผมอันนึงก็ก็ถือว่านะมันยกระดับขึ้นไปเป็นความเป็น production ประมาณหนึ่งแล้วซึ่งคิดว่านะคนใช้งานทั่วทั่วไปที่ซื้อกันไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตี๋ไอเองหรือว่าถ้าสมมติทีมงานหรือว่าใครที่ซื้อกันไปอ่ะต้องชั่งใจดูว่าไอ้ความที่เพิ่มเข้ามาตรงนี้เนี่ยมันได้ใช้งานจริงๆไหมมันจะมีเกณฑ์วัดหลายเกณฑ์เหมือนกันเนาะว่า เราเราจ่ายแพงเพื่อที่จะได้อะไรขึ้นมา แต่มีบางอย่างที่เราได้เพิ่มขึ้นมา แต่เราไม่ได้ใช้มันก็รู้สึกว่าเออค่าตรงนั้นน่ะมันมันโดนมันโดนตัดไปซึ่งกลายเป็นแต้มลบเสริมเติมขึ้นมานิดหนึ่งแล้วกัน ต้องพิจารณาเสริมกันดู แต่ในแง่ของโทนภาพ โทนการถ่ายต่างๆ แน่นอน iPhone มันคมอยู่แล้วนะครับผมทั้งหลายๆเลนส์แต่อาจจะติดในแง่ของการนิดหน่อยเรื่องของเอ่อ ultra wide เรื่องของการถ่ายกลางคืนที่ตอนนี้อาจจะต้องรออัปเดตซอฟต์วงซอฟต์แวร์เสริมเพิ่มเติมขึ้นมา อันนี้ต้องรออีกนิดนึงแล้วกันนะครับซึ่งขอเจาะลึกเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายรูปกับการได้เลนส์เพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าทั้ง สอง ตัวนี้นะครับถึงแม้จะเป็นตัว Pro เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max นะครับมันมีข้อแตกต่างกันในแง่ของการซูมนิดนึงนะคือ สิบห้า Pro เนี่ยเลนส์ tele เขาเนี่ยได้อยู่ที่คูณสามนะครับเริ่มต้นแบบชัดๆนะฮะแต่ สิบห้า Pro Max เนี่ยคูณห้าครับซึ่งมันมีข้อแตกต่างของระยะเลนส์ห่างกันประมาณหนึ่ง สิบห้า Pro Max มันก็จะซูมได้ไกลขึ้น อันนี้แหละเป็นตัวตัดสินเหมือนกันนะ ว่าจะเลือก สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max ดีสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ใช้การซูมเยอะเท่าไหร่ เนาะอาจจะเทใจมาในฝั่ง สิบห้า Pro เพราะว่าคูณสามมันก็คูณได้ประมาณนึงได้ชัดเจนอยู่แล้ว หรือคนที่ชอบซูมแน่นอนนะฮะจะเอาไปเทียบเอาไปชนกับ เอส ยี่สิบสาม อะไร Ultra อะไรก็ว่ากันไป ต้องเอาเป็น สิบห้า Pro Max อยู่แล้ว เพื่อมันซูมได้ไกลขึ้น ซึ่งเขาบอกว่าระยะเลนส์คูณห้าประมาณสองร้อยยี่สิบมิลลิเมตรเนาะเท่ากับเลนส์เลนส์ใหญ่ๆอ่ะเอาจริงนะ ถ้าจากที่ได้ลองใช้งานส่วนตัวเรื่องของการซูมตรงนี้เนี่ย ตี๋ ice เนี่ยกลับชอบการซูมของ iPhone สิบห้า Pro มากกว่า เพราะว่าอะไรจริตส่วนตัวในการใช้งานทั่วไปเนี่ยไม่ค่อยได้ซูมเยอะขนาดนั้น แค่คูณสามก็เพียงพอและมันส่งผลในแง่ของเวลาเราถ่าย portrait นะครับถ่าย portrait ซึ่งเราสามารถที่จะปรับเลนส์ได้เนาะและยิ่งระยะเลนส์ที่มันดูดูเป็นเลนส์ tele อย่างเงี้ยการเบลอหลังมันจะดูมีมิติมากขึ้น ซึ่งพอในอยู่ระยะเดียวกันเนี่ย สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max อ่ะการซูมไม่ไม่เท่ากันเว้ยว่าแค่จริงอ่ะคูณสามกับระยะเนี้ยแม่งพอดีแล้วล่ะแต่ในฝั่งของ สิบห้า Pro Max มันดันไปคูณห้าป้อมเข้าไปนะฮะมันเลยกลายเป็นว่าอยากจะได้ชัดๆ ก็ต้องถอยออกมาอีก ถ้าเราขยับมาเป็นอ่ะคูณสี่คูณสามมันไม่ชัดเท่า เอออันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ชัดเท่ากับการได้ไฟล์ที่ออกมาจากเลนส์ที่มันได้คูณสามและชัดๆไปเลยนะครับเออมันจะมีข้อแตกต่างกันประมาณหนึ่งอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเออได้ใช้คูณสามคูณสี่คูณห้าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกัน อันนี้คือเป็นเกณฑ์ที่ถ้าเทใจอยากได้คูณสามมากกว่านะฮะส่วนตัวในแง่ของการส่งฟงส่งไฟล์ต่างๆ อย่างที่บอกนะครับผมด้วยตัวของ Pro ตัวนี้เนี่ยเขาได้เป็น ยู เอส บี พวก สามจุดสอง ที่ส่งแบบ สิบ กิกะบิต per second อ่ะก็ส่งข้อมูลหรือว่ารองรับในการถ่ายแบบ Pro Log เอ่อ ProRes แบบ Log ต่างๆ ในฝั่งของวิดีโอ เพิ่มเติมขึ้นมาแน่นอนใครที่ใช้ production ก็อาจจะรู้สึกว่าถูกใจกับความเป็นตรงนี้ ซึ่งหยิบจึ๊บปุ๊บไปเสียบต่อคอมปุ๊บปุ๊บเอาไฟล์ออกได้ มันก็จะเหมาะกับคนที่เป็น production ตรงนี้นั่นแหละนะครับผมแต่คนธรรมดาทั่วๆไปอ่ะอย่างที่บอกอะเนาะมันมันไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่อยู่แล้วนะฮะใช้งานทั่วๆไปเสียบชาร์จแบตเอ่อชาร์จแบตอะไรยังไงต่อ power bank เอ่อเชื่อมอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละนะครับงั้นก็ขอมาสรุปเลยแล้วกันนะครับว่า iPhone 15 Series แต่ละรุ่นต่างๆเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับใครในฝั่งของธรรมดากับตัว Plus นะครับน่าจะเหมาะกับคนที่ใช้งานทั่วๆไปนะฮะเอามาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอใช้งานทั่วๆไปแล้วชอบสีชอบความมินิมอลนะครับผมไม่ได้กะว่าโอ้ต้องเป็นตัว Pro จ๋าๆขนาดนั้น และงบประมาณไม่เกิน สี่หมื่น จะบอกเลยว่างบประมาณไม่เกิน สี่หมื่น ยังไงซื้อไปก็คุ้มใช้งานต่อได้นะครับผมดูหนังดูซีรีส์ถ่ายวิดีโอทำ production เล็กๆได้เลยถ่ายวงถ่าย vlog อย่างเงี้ยจริงๆมันเหมาะมันจบแค่ iPhone สิบห้า สิบห้า Plus ก็ได้นะครับส่วนใครที่จะเป็น สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max แน่นอนมีเงินนะครับ สี่หมื่น ขึ้นไปชอบความเป็นไทเทเนียมอยากจะดูล้ำสมัยดูนำเทรนดูเอ่อ high กว่าใครนะอันนี้อาจจะต้องเป็นตัวไทเทเนียมตัว Pro ขึ้นไปนะครับหรือตัวเองชอบทำ production อยู่แล้วนะถ่ายหนังสั้นถ่าย Type C อยากจะลองเป็นแบบ Log อยากจะลองเป็นแบบ ProRes ProRAW ที่มันเต็มๆน่าจะเหมาะกับความเป็น สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max เสริมเพิ่มเติมขึ้นไปนะแต่ในแง่ของการใช้งานโดยรวมความเร็วความแรงทั้งสองตัวทั้งชิปทั้งสองตัวเนี่ยมันเร็วมันแรงอยู่แล้วแต่อาจจะมีพิเศษเฉพาะเจาะจงกับความเป็นเกมที่เขา port มาให้กับ สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max อย่าง Resident Evil อย่างเกมในอนาคตถัดๆไปเนี่ยถ้าใครมองว่าอยากจะไปเล่นเกมแบบนั้นในฝั่งของ iPhone นะครับผมก็อาจจะมองอนาคตเสริมเข้าไปเป็นตัว สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max ก็ว่ากันไปนะครับผมอันนี้คลิปนี้ก็ถือว่ามาเล่ามาแลกเปลี่ยนมุมมองให้เพื่อนๆลองฟังแล้วก็พิจารณาว่าจริงๆแล้วเนี่ย iPhone ทั้งสี่รุ่นตรงนี้เนี่ยมันเหมาะกับเราจริงๆหรือเปล่านะครับผมใครที่ฟังแล้วเอ่ออาจจะตัดสินใจได้ก็เดินไปซื้อกันได้เลยหรือว่าอาจจะรอไปซื้อในฝั่งของ TikTok อาตี๋รีวิวก็ได้ที่อาจจะมีส่วนลดเพิ่มเติมประมาณหนึ่งให้กับคนที่เข้าไปดูกันนะครับผมหรือว่าใน TikTok อาตี๋รีวิวแหละนะทั้งเป็นในคลิปเอ่ยหรือว่าในไลฟ์สดเอ่ยก็แวะไปดูกันได้นะครับผมรวมไปถึงอย่าลืมนะถ้าซื้อมาแล้วเนี่ยก็หาเคสต่างๆมาใส่เสริมไปด้วยนะครับผมจะได้ปกป้องน้อง iPhone ของเราให้มันอยู่ได้อีกยาวถึงแม้จะเป็นไทเทเนียมก็ตามนะมันตกไปปุ๊บมันก็บุบแหละจริงๆประมาณนี้นะครับฝากเพื่อนๆนะช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยแล้วกันนะครับจะได้มีคนอื่นที่กำลังลังเลตัดสินใจเหมือนกันกับเพื่อนๆอยู่เข้ามาดูคลิปตี๋ไอนะจะได้ตัดสินใจได้มากขึ้นหรือเปล่าก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับฝากช่วยแชร์แล้วกันด้วยนะอย่าลืมกด subscribe นะครับให้กับ channel อาตี๋รีวิวไปด้วยจะได้มาอัปเดตแล้วก็เจอคลิปดีๆแบบนี้อีกเรื่อยๆเลยเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ